สวัสดีค่ะ Gun Grand Family นะคะ วันนี้มารีวิวดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินค่ะ มาดูอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกรุงไทยก่อนนะคะ ไปที่แอปกรุงไทยนะคะ จากนั้นก็ไปที่บัญชีค่ะทุกคน มือก็จะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตกดรหัสผ่านก่อนนะคะ แป๊บนะคะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นก็มาที่หน้านี้นะคะ เงินฝากจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราก็ไปกดที่รายละเอียดเลยค่ะทุกคน อัตราดอกเบี้ยเดิมนะคะ หนึ่งจุดสองศูนย์ เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเก้าห้า ค่ะ ดอกเบี้ยก็จะมีรายละเอียดให้นะคะ ว่าได้เท่าไหร่ค่ะ ไปที่ธนาคารออมสินต่อเลยค่ะทุกคน ที่แอป ไมโม นะคะ ใส่รหัสผ่านแป๊บค่ะทุกคน กดที่บัญชีค่ะ มือก็จะสั่นนิดนึงนะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะคะ ยอดเงินฝาก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะคะ เพิ่มจากเดิม หนึ่งจุดสามศูนย์ ค่ะทุกคน อัตราดอกเบี้ยเงินฝากต้นปีกับปลายปีนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาชมคลิปนะคะ